ความรู้เรื่องต่อมไร้ท่อ ประกอบการเรียนรายวิชา AN 1303กายวิภาคศาสตร์ จัดทำโดยนางสาวจุฑามณี วงศ์ก่อ รหัส 671266 นักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ระบบต่อมไร้ท่อ Endocrine System เป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของทุกระบบภายในร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมดุล โดยทำงานร่วมกับระบบประสาท ทั้งสองระบบนี้มีการทำงานที่คล้ายกัน คือใช้สารเคมีเป็นตัวส่งคำสั่ง หรือข้อมูลจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งค่ะ ฮอร์โมน คือสารเคมีที่ถูกหลั่งออกมาจากต่อมไร้ท่อ แล้วผ่านไปในกระแสเลือด เพื่อส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปยังอวัยวะเป้าหมาย ซึ่งจะมีตัวรับที่จำเพาะ เพื่อให้เกิดการทำงานที่ตอบสนองความต้องการของร่างกายค่ะ ต่อมไร้ท่อที่สำคัญในการผลิตฮอร์โมนของร่างกายมีดังนี้นะคะ ต่อมใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไต ตับอ่อน ต่อมเพศ ต่อมไพเนียล และต่อมไทมัสค่ะ ประเภทของต่อมไร้ท่อนะคะ ต่อมไร้ท่อที่จำเป็น หมายถึงต่อมไร้ท่อที่ผลิตฮอร์โมนที่สำคัญต่อร่างกาย ซึ่งถ้าขาดฮอร์โมนเหล่านี้จะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ 2. ต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็น หมายถึงต่อมไร้ท่อที่ผลิตฮอร์โมนที่ร่างกายสามารถขาดได้ไม่ส่งผลถึงแก่ชีวิต แต่จะมีความผิดปกติตามหน้าที่ของฮอร์โมนที่ขาดไปค่ะ สไลด์นี้เราจะพูดถึงต่อมไร้ท่อที่ไม่จำเป็นนะคะ Pituitary gland ต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองแบ่งออกเป็น 2 ส่วนตามตำแหน่งการเจริญและหน้าที่ได้แก่ 1. ต่อมใต้สมองส่วนหน้า เป็นส่วนที่เป็นต่อม ทำหน้าที่ผลิตและหลั่งฮอร์โมนที่เจริญมาจากเนื้อเยื่อตัวอ่อนในส่วนของเยื่อบุของช่องปาก หรือ oral ectoderm 2. ต่อมใต้สมองส่วนหลัง เป็นส่วนที่หลั่งฮอร์โมนที่เจริญมาจาก neuroectoderm ค่ะ ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ เช่น growth hormone แบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ 1. กรณีที่ growth hormone หลั่งมากเกินไปจะก่อให้เกิดความผิดปกติ เช่น Giantism Acromegaly 2. กรณีที่ growth hormone หลั่งน้อยเกินไปจะก่อให้เกิดความผิดปกติดังนี้ค่ะ Dwarfism หรือ Simmonds disease ค่ะ ความผิดปกติของฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมองส่วนหลัง เช่น DI หรือเบาจืด แล้วก็กลุ่มอาการสร้าง ADH ที่ไม่เหมาะสมค่ะ Pineal gland ต่อมไพเนียล ลักษณะของต่อมไพเนียลจัดเป็นต่อมขนาดเล็ก เป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วนอีพิทาลามัสอยู่ทางด้านหลังของสมอง ลักษณะรูปร่างคล้ายกรวยติดกับสมองด้วย pineal stalk ลักษณะทางจุลกายวิภาคศาสตร์ของต่อมไพเนียลนะคะ เนื้อของต่อมไพเนียลจะประกอบไปด้วยเซลล์ 2 ชนิด คือ 1. Pinealocyte พบมากที่สุดในเนื้อของต่อมไพเนียล ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมหรือยับยั้งการเจริญของอวัยวะสืบพันธุ์ให้เป็นไปตามช่วงอายุที่เหมาะสมค่ะ และฮอร์โมนเมลาโทนินจัดว่าเป็นนาฬิกาชีวิต เนื่องจากมีรูปแบบการหลั่งที่เป็นเวลา โดยจะมีการหลั่งมากในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีแสงสว่างค่ะ 2. Glial cell ทำหน้าที่เป็นเซลล์พี่เลี้ยงให้กับไพเนโลไซต์พบมากบริเวณ pineal stalk ค่ะ Thymus gland ต่อมไทมัส ลักษณะของต่อมไทมัสจัดเป็นต่อมที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำเหลือง จะมีขนาดเปลี่ยนแปลงไปตามวัย โดยมีขนาดใหญ่ตั้งแต่ช่วงทารกจนถึงวัยรุ่น นอกจากนั้นเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ขนาดต่อมจะฝ่อ เหี่ยวเล็กลงเรื่อยๆ และถูกแทนที่ด้วยเนื้อเยื่อไขมันค่ะ ลักษณะต่อมประกอบไปด้วย 2 โลบ วางตัวอยู่ทางด้านหลังกระดูกหน้าอกสเตอร์นัมและอยู่ตรงกลางระหว่างปอดทั้งสองข้างค่ะ ต่อมไทมัสทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนไทโมซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญในการเพิ่มจำนวนทีลิมโฟไซต์ ส่งผลให้ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น และในกรณีที่ร่างกายไม่มีการเจริญของต่อมไทมัสตั้งแต่กำเนิด จะทำให้ร่างกายขาดฮอร์โมนไทโมซิน จึงไม่มีการพัฒนาและเพิ่มจำนวนทีลิมโฟไซต์ ร่างกายจึงไม่มีภูมิต้านทานจึงเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่าย และอาจเสียชีวิต เรียกความผิดปกติดังกล่าวว่าดิจอร์จซินโดรมค่ะ Thyroid gland ต่อมไทรอยด์ หน้าที่ของฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์ ไทรอกซีน หรือ T4 และไตรไอโอโดไทโรนีน หรือ T3 จะทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย และควบคุมการเจริญพัฒนาของสมองและระบบอื่น ๆ ของร่างกาย 2. แคลซิโทนินทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดลดลง โดยลดการดูดซึมแคลเซียมกลับ และยับยั้งเซลล์ทำลายกระดูกไม่ให้สลายแคลเซียมในกระดูกค่ะ ความผิดปกติของการหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมน 1. ภาวะไฮเปอร์ไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่ไทรอยด์ gland ทำงานมากผิดปกติ ส่งผลให้มีการสร้างและหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนมากเกินไป ทำให้เกิดความผิดปกติดังนี้ 1. Graves' disease คืออาการของโรคต่อมไทรอยด์โตค่ะ 2. Goiter หรือคอพอก ได้แก่คอพอกธรรมดา และคอพอกเป็นพิษค่ะ 2. ภาวะไฮโปไทรอยดิซึม หมายถึงภาวะที่ต่อมไทรอยด์สร้างและหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดความผิดปกติดังนี้ 1. Cretinism เป็นโรคที่เกิดในเด็กทารกหรือเด็กเล็ก จากภาวะที่ร่างกายขาดไทรอยด์ฮอร์โมน อาการที่สำคัญได้แก่พัฒนาทางด้านสมองและสติปัญญาน้อยมาก 2. Myxedema คือภาวะที่ร่างกายขาดไทรอยด์ฮอร์โมน ด้วยโรคนี้เกิดในเด็กโตหรือผู้ใหญ่ อาการแสดงของโรคได้แก่ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเคลื่อนไหวช้าค่ะ Parathyroid gland ต่อมพาราไทรอยด์ หน้าที่ของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ จะมีหน้าที่ควบคุมระดับแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด โดยทำงานร่วมกับแคลซิโทนินจาก thyroid gland ทำให้ระดับของแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด และปัสสาวะอยู่ภาวะปกติ โดยพาราไทรอยด์ฮอร์โมนจะไปเพิ่มระดับแคลเซียมและลดปริมาณฟอสเฟตค่ะ หน้าที่ของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนในการควบคุมแคลเซียมและฟอสเฟตคือ 1. กระตุ้นการทำงานของออสทีโอคลาสต์เซลล์ในกระดูก ทำให้มีการนำแคลเซียมและฟอสเฟตออกมาจากกระดูก 2. เพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมกลับที่ท่อไต 3. เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก 4. หยุดการดูดซึมกลับของฟอสเฟตที่ proximal renal tubule ทำให้มีปริมาณฟอสเฟตสูงในปัสสาวะ 5. เพิ่มการดูดซึมของฟอสเฟตที่ลำไส้ ความผิดปกติของการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมน 1. ภาวะไฮเปอร์พาราไทรอยดิซึม หมายถึง ภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนมากเกินไป ส่งผลให้เกิดอาการดังนี้ค่ะ 1. มีปริมาณของแคลเซียมในเลือดมากเกินไป 2. ทำให้เกิดอาการกระดูกหักง่าย ปวดกระดูกกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ 3. มีอาการกดเจ็บที่กระดูก 4. สูญเสียการรับรู้สติ 2. ภาวะไฮโปพาราไทรอยดิซึมหมายถึง ภาวะที่มีการหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยเกินไป ส่งผลให้เกิดอาการดังนี้ค่ะ 1. เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ ทำให้เซลล์ประสาททำงานมากเกินไป และส่งผลให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหดเกร็ง กล้ามเนื้อกระตุกค่ะ แพนครีอัสตับอ่อน ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนและน้ำย่อยที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร โดยเนื้อเยื่อส่วนที่ผลิตฮอร์โมนคือส่วนของ Islet of Langerhans และส่วนที่ผลิตน้ำย่อยคือ Pancreatic acini หน้าที่ของฮอร์โมนที่สร้างจากเซลล์ที่อยู่ในเนื้อเยื่อส่วน Islet of Langerhans มีดังนี้ค่ะ 1. อินซูลินจาก B เซลล์ทำหน้าที่ควบคุมไม่ให้ระดับกลูโคสในเลือดสูงเกินกว่าปกติ โดยนำกลูโคสไปสร้างเป็นไกลโคเจนที่ตับและกล้ามเนื้อ 2. กลูคากอนจาก B เซลล์ทำงานตรงกันข้ามกับอินซูลิน คือทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด โดยการกระตุ้นให้มีการสลายตัวของไกลโคเจนที่ตับ 3. โซมาโตสแตตินจาก D เซลล์ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการยับยั้งการหลั่งอินซูลินและกลูคากอน 4. Pancreatic polypeptide จาก PP เซลล์ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างน้ำย่อยของ exocrine pancreas ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน กรณีที่ร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลินจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น มีผลทำให้เกิดโรคเบาหวาน หรือ DM ซึ่งอาการหลักของผู้ป่วยโรคเบาหวานคือกินจุกระหายน้ำบ่อยและปัสสาวะมากค่ะ ส่วนในกรณีที่มีอินซูลินมากเกินไปจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าปกติค่ะ Adrenal gland ต่อมหมวกไต เนื้อของต่อมหมวกไตแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือเนื้อส่วนนอกเรียกว่า adrenal cortex และเนื้อส่วนในเรียกว่า adrenal medulla 1. Adrenal cortex ต่อมหมวกไตส่วนนอกแบ่งเป็น 3 ชั้นตามชนิดและการเรียงตัวของเซลล์ค่ะ ได้แก่ 1. Zona glomerulosa เป็นเซลล์ชั้นนอกสุดอยู่ชิดกับแคปซูลทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนในกลุ่มมิเนอราโลโคติคอยด์ส่วนใหญ่ได้แก่ฮอร์โมนอัลโดสเตอโรน 2. Zona fasciculata ชั้นกลางมีไขมันภายในเซลล์มากทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนในกลุ่มกลูโคคอร์ติคอยด์ได้แก่คอร์ติซอล คอร์ติโซน คอร์ติโคสเตอโรน 3. Zona reticularis ชั้นในสุดทำหน้าที่สร้าง sex hormone ได้แก่ แอนโดรเจนกับเอสโตรเจน 2. Adrenal medulla ต่อมหมวกไตส่วนในประกอบด้วยเซลล์ 2 ชนิดคือ chromaffin cell เป็นเซลล์ส่วนใหญ่ที่พบใน adrenal medulla ทำหน้าที่สร้างแคทีโคลามีน ได้แก่อีพิเนฟรินและนอร์อีพิเนฟริน นอกจากนี้ยังพบ sympathetic ganglia cell หน้าที่ของฮอร์โมนที่สร้างจากกลุ่มเซลล์ในชั้น adrenal cortex 1. กลูโคคอร์ติคอยด์ฮอร์โมนทำหน้าที่ควบคุมเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตโดยเปลี่ยนไกลโคเจนในตับและกล้ามเนื้อให้เป็นกลูโคส 2. มิเนอราโลโคติคอยด์ฮอร์โมนทำหน้าที่ควบคุมสมดุลสารอิเล็กโทรไลต์ให้อยู่ในสภาวะสมดุล โดยควบคุมการขับออกของโพแทสเซียมและควบคุมการดูดกลับของโซเดียม 3. Sex hormone ฮอร์โมนเพศช่วยควบคุมลักษณะทางเพศที่สมบูรณ์ทั้งชายและหญิง หน้าที่ของฮอร์โมนที่หลั่งจากกลุ่มเซลล์ในชั้น adrenal medulla ฮอร์โมนที่สร้างขึ้นจาก chromaffin cell ซึ่งเป็นกลุ่มเซลล์ชั้น adrenal medulla เรียกว่าแคทีโคลามีนฮอร์โมนได้แก่อะดรีนาลีนและนอร์อะดรีนาลีน ซึ่งฮอร์โมนกลุ่มนี้จะหลั่งมากในสภาวะเครียดหรือกลัวตกใจสุดขีด โดยมีหน้าที่ดังนี้อะดรีนาลีนหรืออีพิเนฟรินเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของหลอดลมทำให้เกิดการขยายตัวของเส้นเลือดลดการเคลื่อนไหวของลำไส้ นอร์อะดรีนาลีนหรือนอร์อีพิเนฟรินทำให้เกิดการหดตัวของเลือด กระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของรูม่านตาค่ะ ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากอะดรีนัลคอร์เทกซ์กรณีที่มีการหลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนมากเกินไป จะทำให้เกิดความผิดปกติที่เรียกว่าคุชชิงซินโดรม ซึ่งผู้ที่มีความผิดปกติดังกล่าวจะมีลักษณะอาการที่สำคัญคือหน้ากลมเหมือนดวงจันทร์หรือ moon face กรณีที่หลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนน้อยเกินไปจะเกิดความผิดปกติที่เรียกว่า Addison disease สาเหตุอาจเกิดจากต่อมหมวกไตชั้นนอกถูกทำลายหรือฝ่อ เนื่องมาจากภาวะออโตอิมมูน ผู้ป่วยจะมีอาการดังนี้ คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ ความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนจากอะดรีนัลเมดูลา ฟีโอโครมาไซโตมาเป็นความผิดปกติจากการหลั่งฮอร์โมนอีพิเนฟรินและนอร์อีพิเนฟรินมากเกินไป อาการของความผิดปกตินี้คือ hyperactivity อัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้น ปวดหัวรุนแรง ความดันโลหิตสูง พบน้ำตาลในเลือดและปัสสาวะสูงขึ้น ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ